เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สะเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวะตา เยผุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตูหิ เทวตาเยผุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยะถาปีนามะพะละวาปุริโสสัมมชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังมันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ ตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหะจมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสสันติอปายาภูมิง ปหายมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัทโขภควาภิกขูอามันเตสิเยผุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหัง เอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรถาภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควา เอตัทโวจะสิโลกมนุษย์กาสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาภีโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทธขุง สหัสสังอาถาสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตตาอาหุงตัญจสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังคิตยิสามิกิลาหิ อนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางชสาหัสสาเหมวตายะขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางสาตาคิลาติสาหัสสายะขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางอิเจเตโสรสสาหัสสายะขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังคุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนางสตสหสังยะขานังไปลุปาสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโถปสาสติคันธรรมพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตสาภหโว อินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสาสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปักโขกุเวโร อุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจานิกาสถามายากุเกนทุวิเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจากกินนุมันทุนิมันทุจาปนาโตโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทปาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคา เวสาลาสหตัชกากัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธ สันหาหิวาจาหิปาวหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสาสิโนการากัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคัสสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนโมจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจาเตโชวายโยตถาขมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเบนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุราคิตานักขัตตานิปุราคิตวาอาคูมันทวรากาวสูนังวาสโวเสโถสโกภาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมขีสิขาริวะอริธกาจโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาจิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกาจยสาสิโนฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสาสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวันนามันวะเยนะอาคัตถุงเจจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคคีรังโอคาตินะมนาสวังทักเขโมคาตนัง นาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมัตโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตวะพิสมากายโย ยสาสิโสทเสถาอิสราอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาราเสนาภิกัน อภิกามิปัสสะกันหสามันทิยังเอเอถาคันหาถาพันธตาราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวปุญจิตถาโกจินังอิติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวัตติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปมะปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตราเคหิปาคามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโสยสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิกุมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารณสามัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสัมมหาปุรัสสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัตถุตรัสสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสปารมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกมคานุภาเวนะอัตถสมาปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะละพลายานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนัตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปัทวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชฉันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปปภวะตวนาภูมิคังคามหาสมุทธาอารักกาเทวตาสถาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นักขัตยขภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนักขัตยขภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตตะปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนักขัตยขภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเว อตีตังนาวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตะ ยะถาตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัฏฐาตัฏฐวิปัสสติ อสังหิรันอสังกุปปังตังวิธามนุรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสนะเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเส เสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมมัมหิชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิมรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโว วินาภาโว เราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิ กัมมพันธุกัมมปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ